นี่เรามาดูเป็น Artillery นะ ตัวนี้ 20 คิวบวกๆประมาณ 10 กว่านาที immortal ด้วย หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าตัวนี้ไม่ตายเลยนะ ดึง โอ้โห เฮีย skill กันได้ อันนี้แอคเคิร์ดนะ ยิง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  skill แอคเคิร์ดกันได้วะ skill อะไร skill 2เหรอวะ แอคเคิร์ดที่อะไรมรสัต แอคเคิร์ด ยิง ยิงยิงแตกหนึ่ง ไอ้เมดเบนรอดไหมรอด รอดไปได้เมดเบน โอ้แอคเคิร์ดโอ้โห คิวโกงจังวะ คิวก็แตกหนึ่งนะ เดี๋ยวนอตายไป ตีธรรมดาพอมานาหมดก็ตีธรรมดาเลยครับ ตี จะออกเป็น รีมานาชิ้นแรกนะ รองเท้ารีมานา ดึงไปไม่โดน ดึงไปไม่โดนอีกแล้วอ๋อดึงสองตัวไม่โดนโอ้โหหลุดเดียอย่างนี้ก็ยิงฟรีดีครับ ยิงรัวๆไปดิ ยิงรัวๆไปดิโอ้เดวมาว่ะ เดวเลอร์ สุ่มยิงไปไม่โดน ทีมตรงนั้นหวาดไปตรงนี้ เช็คไปไม่เจอ มันหวาดโอ้โหหวาดตรงนี้เหรอวะ มุมดีซะด้วยโอ้โหกันได้แล้ว เฮ้ย หัวจังหัวที่ฝั่งนี้ไม่มีตีไกลเลยนะ บอกเลยเข้าถึง Artillery ยากแน่นอน โอ้แต่มีเม็ดเกมว่ะ เดี๋ยวพวกนี้ก็ออกพีเคมาคนละชิ้นโดนร่วงโอ้โหดึงไปโดนสตันสอง เฮ้ยนี่ไอตีไกล แต่ไม่ใช่ตีเด เอ้ยยิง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 อ้อมไปทำไมอ้อมไปทำไม อ๋อมาวาด กดเห็นมาด้วย เลวานอร์ลดไปครึ่งหลอด เก็บ double เก็บเดเทอรี่ อ๋อมันร้อนหลบก่อน Artillery ยิงยิงยิง ยิงต่อไปก่อน ดึงมาไม่โดน ดึงเลยโอ้โห ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยทำอะไรอ่ะ คิว3ไว้3อัพคิว1ไว้2อัพคิว3นำทำให้ตีไกลขึ้น ใช่ตีไกลยิงได้ไกลขึ้น skill ได้ไกลขึ้นอ่ะ โดนด้วย แตกแอนโดรเมด้า แต่มันก็แตกไปสองกัน ตีธรรมดาพอตีธรรมดาพอ Artillery ตีธรรมดาพอ ตีกำเร็จกำเร็จ กำเร็จแตกไหมแตก โอ้มอลซัสโหดจัง โอ้มอลซัสเก็บไป2แฮตทริกเลย เก็บไป3มอลซัส มอลซัส โอ้โห เก็บไป4 ตัว
เด็กๆไปน้อง
มอลซัส เดินมานอ ดึงไป ตายแน่นอนโดนไม่ได้
นี่บ้าหรือไปศพแล้วเหรอ
โอ้สตัน3 ด้วย ตีมาแล้ว แต่มานะไม่มีตีธรรมดาพอ โอ้โห
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
โอ้โห อันนี้ อันนายเลยเหรอ มอลซัส มอลซัสโหดจัง แตกแล้ว โอ้อันนายต่อเนื่องชิบหาย Artillery ไปไหนอ่ะ Artillery Artillery ยิงฟรีไปก่อนเมดเบนนะเมดเบนพยายามจะเข้าเร็วเนาะ โคตรแรงอ่ะ เล่นโคตรมันอ่ะ Artillery อ่ะถ้าอย่างเนี้ย โอ้ยเกือบโดน ดึง ปึ๊บ Artillery จะแตกแล้วจะเอา Artillery ได้กี่โมงเนี่ย โอ้4 นาทียัง คือได้ตัวเดียวเลย แต่ว่า assist ไป9แล้วนะ ดึงมา อันโดรเมด้าอันโดรมามืดมืดมองไม่เห็น ยิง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 โอ้โหสวยจัด Artillery มันมาแล้วสวยไม่โดน โอ้โหอันตีอย่างนี้ปุ้ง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 หมดหมด มันอืดจังวะ แตกเลยมันเนาะ มึงไม่เห็น Artillery วะ อ้าย Artillery โดนแล้ว เจอเด้เซเลนมาช่วยเลยเว้ย ตีธรรมดาพอตีธรรมดาก็แรง เซเลนลดก่อให้แล้ว ตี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 แตก มานาหมดมานาหมด โอ้ ไม่โดน ปึ๊บ เอาตายเลยครับเข้าคนเดียวก็ตายเลยครับแตก โดนกาเข้าไหม โดนไหนกาไหมโอ้โหเข้าด้วย เข้าก็ตายเลยเว้ยโอ้ยเลยมันเนาะ แตก รอดไม่ได้เหี้ยโอ้ยรอดบ้าแล้วไอ้เหี้ยแตกเลย แตก ที่นี่คือเดียวมัน เดวอลเลอร์ไป แตก ตัน ตีตัน ปล่อยแมลง ตัน ตี ตี แตก
เด็กๆไปน้อง
ลัสซัส ลัสซัส ตี
A gruesome twosome.
สัตว์โหดจังวะ ตี ตี โอซัสมาน้ำหมด หัวโดนมาโดนแล้วมาที่นี่กูมาแล้วที่นี่กูมาแล้วแตกเลยครับ ตีไปเลยปุ้ม เก็บไปสอง ยิง แตก โอ้เดี๋ยวเลยโอ้เข้าแรงนะเมตรละ52ปุ๊บ6ปุ๊บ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  โอ้ไม่แตก
ไม่ได้แดกกูหรอก
สามารถช่วยไปสามารถช่วยเทนี่ไป เอ้ย โอ้มีเลมนาเว้ยเฮีย แตก เมสเบนโอ้โหเมสออกแล้วเนี่ย เมสเบนมึงจะออกอะไรอ่ะ โอ้โหอยู่ตัวเดียวเข้าเลยเหรอ คราวนี้ก็ตายครับ แตก ตีไปปุ้งปุ้งปุ้งทำอะไรไม่ได้ โอ้โหโอ้โหอันนี้เกือบตายแล้วไหมล่ะ ปุ๊บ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  แตกหนึ่ง
เด็กๆไปน้อง
ดีกลับบ้านกันดีกว่า โอ้เพลงไรเดอร์ ราคาซ้ายไปแล้ว โดดไม่ได้นะคาถาฟ้านะ อ้อย เช่นออกบุญบล็อก ตีตี เช่นก็ตีแรงเหมือนกัน โอ้เลยมานอเสียงเอฟเฟกต์โคตรแรง เอาเลยมานอแตกนะครับเลยมานอ เนี่ย โอ้โห Artillery ได้ดูมเลยนะ นี่ได้ดูมแล้วเนี่ยยิงมันเลยแหละปุ๊บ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 โอ้ยไม่โดนเลย ยิงแตก เฮ้ยมันพยายามจะมาไล่เทลี่ มึงไล่ใครอ่ะโอ้โหมอลซัดว่ะ มอลซัดว่ะ
เด็กๆไปน้อง
มอลซัดโหดจังมอลซัด ว่ามา ยังไม่ได้ชาร์จเลยนะ
นี่บ้าหรือเปล่า
มาเด้ได้แล้วหนึ่งชาร์จ ปุ่ม เอ้ย เก็บไป เลียจุกหลบไปได้โอ้โหโคตรแรงโคตรแรง ด้วงโอ้โห ไม่โดนได้ไง แต่ไม่เป็นไร3 ทีพอ ปีศาจก็หายเลือดแล้ว อ๋อโดนตันครับ อะไรกดบาเรียแล้วไงมึงออกกันไปบาเรียเนี่ย มีแต่ตัว
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
กายภาพ ปุ๊บ ด้วย ยิงโอ้ยเลมอนอเลมอนอไม่เทลี่อ๋อ ไอ้เหี้ย โอ้ย Artillery กลับไหม กลับก่อนไหม ไม่กลับเว้ย เฮ้ยเลมอนอปุ้งปุ้ง ไอ้ Artillery โอ้โห โอ้4ตัวแล้ว เย้6ตัว immortal ไปแล้วครับจังหวะนี้ไป3โอ้ยเก็บอันไหนละ ได้ไป4ตัวนะ mission ที่7ใช่ไหมเนาะอ๋อมาจากทีมเบส ออกทำเหี้ยอะไรทีมเบส ออกแล้วได้ตีหรือเปล่าวะเนี่ย Artillery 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 ยิงไกลๆพอ Artillery ปุ๊บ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 แตก17ตัว Artillery โดนแล้วเอ้ย ได้ สู้หมดนะโอ้โหเกือบตาย เลยทีนี้ตายเลยเนี่ย โทษต่อเนื่องครับ จะไป19-0อ๋อคอนเลยครับเพื่อน คอนดีครับ คอนเลยครับเอาที่นี่ไม่ตายไม่อยากจะเล่นนะครับ เฮ้ยเล่นไปก่อนเผื่อดูปิดเกมเว้ย เผื่อได้ดูปิดเกมเว้ย โอ้ย เคนออกแบบนี้ได้บอ จ้องจะเล่นกูเลยเหรอ หมอซัด ไล่มัน ฆ่ามันหมอซัด เอ้ยโอ้พี่เคนหลบมา รอดแน่นอนวาบกลับบ้านไป เทลลี่ออกเป็นหัวใจ เบเฮมอสฮาร์ด ยิงยิงยิงโอ้เทลลี่บอกกูไม่ตายแล้วกูเป็นมาตาแล้วเว้ย20-0 20-0ไปแล้ว กูเป็นมาตาแล้ว เลือด2,000มึงหลบอะไรเลยแตก 20-0 โอ้ย 22-0 เอาทีเดียวตัวก็ตายดิเพื่อน 14 ช้าเลยนะ พลังโจมตี440เอาเฮ้ยแตก โดนมลสัตว์ไป เทลลี่ กินของเลยเหรอเทลลี่ ตี เหมือนไม่ค่อยแรงวะเอ้ยมันจะตายแล้วเนี่ยไอ้ด้วง งานตะกอน เด้อ
No more candy for Transmutenstein.
จะเก็บอ่ะ โอ้โหไม่มีใครอยากจะเก็บด้วยเกรงใจกันด้วย ที่รีบบอกกูเองก็ได้วะ โอ้ มึงหลบตรงนี้เหรอ เอ้ยเลมอนองไม่เห็นเหรอวะ โอ้ยเบอร์ซิเคนแตก ฆ่ามันกันเลย โอ้โหจุกมาทางนี้ Artillery Artillery อยู่ไหน Artillery โอ้โหมึงเอาตัวปลอมไปเล่น เอาตัวปลอมไปเล่น โอ้โหด่วนโดนไปด้านตีไปเด้ปุ้งปุ้งปุ้ง แตก เป็นบอลตัดปุ้ม
Your horror
เทอรี่
shall never end.
10 24-0
Invisibility.
ออกอะไรอ่ะ เป็นกดอาวุธนะ เร็วเนาะไม่โดนดิ จุกไปสู้มันเลย ปุ๊บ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 
A gruesome twosome.
กดอาวุธแล้วยิง ตี อ๋อไอ้เทลลี่ พี่บอก โอ้เลยมันเราบอกยอมแล้วเว้ย หลวงกี่ทีก็ไม่ตาย อันโดรไม่ได้ แต่ว่าโอ้มาสั้นมาช่วยป่ะ มาสั้นมาช่วยป่ะเลวานอเลวานอแตก
Shall never end.
5-0
Stay dead, you fool. The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
เทลลี่มันจะ เอาในป้อมละนี่มองไม่ เห็นนะต้นไม้นี่บังถ้าจะเห็นประมาณนี้
เข้าปะทะตรงนี้
เดี๋ยวเลวานอเห็นหวานเปล่า ใครตีหวานก็ตายนะ
Your
บูม 26-0
shall never end.
เลยดึงมันโอ้เลยเลยออกแล้วเว้ย เลยบอกไม่เล่นแล้ว โอ้โหมรสัต
Nemesis.
เก็บไป โอ้กี่ตัวเนี่ยมรสัต จบไป 26-0 ไม่ตายเลยนะเทลลี่โคตรโหด